Nej, han har åka bil. Utan dig, bara, förstår du? Åka bil. Jag till, åka bil. Ja. Och vet du annat. Ja, det där. Vi kan inte det här, va? Nej, jag, går, jag får ta den här igen. Den här ser lättare ut än fighting, för den var svår. Du kommer få en kobolt. Mm. Jag vill göra det här. Mm. แ้วมาสองดูอะไรล่ะคอ<ด>ยไปสิเออไหนปั๊บจะพูดอะไรที่านอนนแะนลูกมาขึ้นมานอนเนาะโอเคอมาลองเพลงให้ฟังก่อนเร็วเอองอ,องเพลงอะองเพลงให้ฟังก่อนลองเพลงให้ฟังก่อนออน,นอนก่อนเร็ว

เอาถอยไปแล้วก็ร้องให้ฟังโอเคอืมอะยังไงร้องยังไงอุ้นเอออุ้นใครอุ้นล่ะลูกอลิฟันเตล

เอาเนื้อลองอันนึงไปใส่ทำนอกอีกหนึ่งยาปั๊บคืนไหมขึ้นไปที่ของตัวเองขึ้นไปที่ขอ้ต่วเองไ่เดี๋ยวัเ่นอัลดสหดยไปที่นะไปที่ยเนี่ย

Jag kan fråga min klädmamma om jag kan få låna mer pengar. De pratar om det inte till Hej hej, kan jag äta hamburgare? Kan jag ta tuggummi? Du vet vem var Zoom och må avbil. En mm. kille. Ja. ja, så jag kan inte fråga och se om, om man kan följa med mig. Och... เมีใบสนใจจะคนเลยไอาอโมสนใจเขาเล่นเกมใช่ไหมตัวเองจะดูมอนใช่ไหมเขาไม่ให้ดูใช่ไหมข้อเขาสองคนใช่ไหมเกลย่นางเป็นเป็นอันนั่งแฝงอันนางไว้ อยู่ข้างทาไอ้เขาบยย่อมเขาสองคนเขาเล่นเกมค้างไว้อยู่ใครใครให้ทำพี่ไม่ได้ดั่งใจยังไงนะปั๊บนะนั่น <_ d ick> กวนเขาแล้ว <_ d ick> นั่นิเบิง <_ d ick> บ่อนสิเบิงสนิเบิงพี่ิมอนเบิง์นโดเรมอนกวนจิ้มของเขาแล้ว <_ d ick> มานี่เลยไม่เอาเดี๋ยวมันค้าง <_ d ick> มามาขึ้นมาหาแม่มามาปุ๊บปั๊บมา อย่ากวนเขาลูกม,มาปั๊บดูเขาก่อน,นพูดกับพี่ภูมิดีๆสิถ้าอยากดูเดอรเลมอนน่ะอืมอืมก็ไม่ให้ลูกดูหรอเอานั่งลงนั่งลงนั่งลงออานั่งลงอืออืมปั๊บก็นอนก็ได้นลูกถ้าเขาไม่ให้ปั๊บดูเนาะปั๊บก็เอ๋เอได้แล้วเนะงงวาะอืมเขาทําเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่าไม่ให้ดูใช่ไหมอืมเขาสองคนปั๊บช่ไม่ได้ใช่ไหม

กดนั่นก่อนเนาะขี่พี่เพชรนนท์แม่เอานิ่มมากเลยจี้ตีนตะกะตีมันที่งอมหันกันพูมเหลือเวลาอีกห้านาทีนะเตรียมตัวปิดไฟนอน โอเคไหมเหลืออีกเวลาอีกห้านาทีปุ๊บปั๊บดีดีนะจะกรจีดตีนาะหนิว่าเอ้อเผ็ดีนะ พูมเตรียมตัวนอนเอาเซกุนาทินล่าก่อนพี่เพชรกุนะกแล้วนะครับกุนัยแล้วนะครับ